สวัสดีครับ เจียมาโตกลับมาอีกแล้ว วันนี้มีกิจกรรมที่ลดราคาของเยอะมากๆ มาเล่าให้ฟัง รวมไปถึงกิจกรรมเติมเพชรเราได้เพชรเพิ่มสูงสุดถึงสองเท่า หรือเพิ่มอีกสองร้อยเพชรก็มีนะ แล้วแต่จะเติมเยอะขนาดไหน มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นั่นก็คือกิจกรรม แรงท้าชานิ จำไม่ได้ชื่อไทยชื่อว่าอะไร จะเป็นกิจกรรมวันนี้ไม่มีรูปมาให้ดูขอโทษทีนะครับ ที่เราสามารถเลือกซื้อของสามชิ้น แล้วจะสุ่มส่วนลดจำได้ปะ แล้วกดซื้อปุ๊บก็เลือกอีกสามชิ้นแล้วก็สุ่มส่วนลดใหม่นะ ซึ่งของ ส่วนใหญ่จะเป็นของเก่าๆ แต่ว่ามีของอันนึงที่อยากนำเสนอก็คือชุดนี้ ชุด The Toy เป็นชุดที่พี่ใส่เล่นตอน stream แล้วก็มีคนถามว่าพี่ไอ้นี่ชุดใหม่เหรอชุดใหม่เหรอต้องบอกว่าอันนี้เป็นชุดเก่านะครับ ซึ่งคนที่มีเนี่ยมีจำนวนไม่มาก เพราะว่าชุดนี้มานานมากๆแล้ว ก็เป็นโอกาสอันดีของน้องๆที่จะได้เป็นเจ้าของชุดนี้ในกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวชุดให้ดูแล้วกัน รีวิวยังไงล่ะ ในเมื่อมันก็มีแค่นี้นะ ก็เป็นชุดที่เหมือนเป็นตัวต่อนะตัวนี้ น่ารักดี เป็นชุดหนึ่งในไม่กี่ชุดที่เราเปลี่ยนแบบ ให้มันเป็นแบบไม่ใช่คนขนาดเนี้ย อันนี้เป็นแบบเป็นของเล่นเลยนะครับ นอกจากกิจกรรม ขายของถูกๆกันเนี่ย อย่างร้านค้าชานี้ เรายังมีโบนัสการเติมเงินหรือว่าเติมเงินเราได้เพชรเพิ่มให้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเริ่มเติมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เรียกได้ว่าเป็นโบนัสการเติมเงินท้ายปีละกัน นะ ก็คือตอนที่เราเติมเงิน หนึ่งร้อย เพชร เราจะได้ สองร้อย เพชรแทน ก็คือได้เพิ่ม สอง เท่าเลย ถ้าเราเติมเงินครบ สามร้อย เพชร เราจะได้กลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เพชร และเติมเงินครบ ห้าร้อย เพชร เราจะได้เป็น เจ็ดร้อย เพชร นั่นเองนะครับ เวลาเติมเงินแล้วไปรับที่ไหนนะ ก็ง่ายๆ พอเวลาเติมเงินเสร็จน้องมากดตรงแถวๆเนี้ยนะ มันจะมีกิจกรรมอยู่นะครับ ก็คือการเติมเพชรแล้วก็รับเพชรเพิ่มไปฟรีๆเลยนั่นเอง ง่ายไหม ง่ายมากๆ เติมหนึ่งร้อยจะได้สองร้อย เติมสามร้อยจะได้เป็นสี่ร้อยห้าสิบ เติมห้าร้อยได้เป็นเจ็ดร้อยนะครับ แค่นี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เติมเงินกันเยอะๆ เติมแล้วก็ไปซื้อของในร้านค้าถูกๆ คุ้มสองเท่านะ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตาม Facebook YouTube ด้วย บ๊ายบาย